อยู่ด้วยกันตั้งแต่สิบห้าเลยเนาะแม่สิบสี่มันสิบห้าบนเนาะ
อืม ผากผู้เยาว์นะเนี่ย
อืม
อ่ะคุณแม่ขาเดี๋ยวอิงจะตัดแล้วคุณแม่คิดถึงชู้ผัวได้ค่ะ
มันปล่อยวางแล้วแหม
โอ้ยโอเค นิดนึงนะคะแม่ขาไม่ดึงเท้ากลับไม่ชักเท้าออกนะ นิดเดียวค่ะอิงทำให้ค่อยๆค่ะ นับหนึ่งสองสามแม่ขาเสร็จแล้วค่ะอ่าคราวนี้อิงตักขึ้น แม่รีแลกซ์ให้อิงนิดนึง แม่ไหวไหมจ๊ะ
โอเค
โอเค ขอดูหน่อยนะ นิดนึงนะคะฮึบหนึ่งสองสามฝากร้านลาบพาเพลินด้วยนะคะ ที่ปราจีนบุรีสามศูนย์สี่หนูมีร้านลูกศิษย์อยู่นั่นอยู่นะคะ ถ้าแม่อยากไปแม่
แม่อยู่ส่วนมากอยู่สุรินทร์ปิดเทอมเอาลูกไปให้แม่เขาไปเที่ยวด้วย
อ๋อ แม่ก็มาไกลอยู่นะคะเนี่ย
อืมอยู่สุรินทร์นู่นแม่อยู่กับหลานสองคน ตาอยู่สวน
อืม มองเห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้วค่ะแม่ เรียบร้อยแล้วอันบักใหญ่เลยค่ะ
สมน้ำหนามันบานนี้
สมน้ำหนาเล็บครบบาเจ้า
อืม
นี่แหละทำให้เรารู้สึกเคืองแน่นด้วยดู
อืม สมน้ำหนาเหียดมึงบ่
เมื่อกี้เจ็บไหมคะ
เจ็บอยู่
เจ็บ เจ็บเยอะไหมคะ
แต่ก็อดได้
อ่า
ร้อยไหมเจ็บกว่า
ใช่ไหมคะ
ใช่
นิดนึงนะคะ
มีภาคสองอยู่อะ
หนังค่ะแม่อิงเอาหนังออกมาให้หมด
เออโอเค
ไม่ไม่เจ็บเท่าไหร่ค่ะ นิดเดียวแม่จ๋า
เออโอเคทำเถอะมันดีเว้ย
ทำให้แม่ดีๆอยู่แล้วอิงทำให้ลูกค้าดีทุกคน
ดีไม่ดูคลิปหนูประจำเลยเปิดยิง
จริงหรือเปล่า แม่ได้เป็นแฟนตัวยงไหมคะ
ไม่ไม่กดมาเป็นเพื่อนอะไรไม่เป็นสักอย่าง
เฮ้ ยเสียใจเลยเนี่ย
แต่เออพอดีเปิดดูคลิปใช่ไหมล่ะก็ดูดู กับคลิปเอถอนงอกอ่ะ จะดูอย่างนั้น
เหรอคะ
อืม
มันเพลินใช่ไหมคะ
ใช่คันหัวยิบยิบยิบอ๋ออ๋อเส้นนี้มันทำไมไม่เอาวะ แล้วแกก็บอกว่า อันขอบคุณนะคะอะไร สักอย่างหนึงอะแหละโอ้
ค่ะ
ที่มันเฮ็ดคลิปสั่นแท้เนาะสนุก
หมายถึงหมายถึงอิงหรือว่าเขา
เขาของหนูแม่ดูจนจบแม่ไปดูของพวกอะไรนะ
อ๋อ
พวกเวียดบ่หรืออะไรแม่ก็ดู
ค่ะ
แต่แม่ไม่ชอบมันนี่ไอ้นั่นเกินไปพวกนั้นน่ะ เลยดูของหนูเลยนะ
อื มขอบพระคุณค่ะ ตัวนี้เป็นยาฆ่าเชื้อโรคค่ะ ฆ่าเชื้อโรคได้ 99.99%ค่ะ
อ่า
แล้วก
อืม
็
เนี่ยก็แบบนี้
เอากลับไปฟักทิ้งมั้แม่
จะไปให้ผัวดูว่านี่ แกบอกว่าเอาอันนั้นงัดออกเลยเมื่อวานบ้าบอสดอก
โอ้ย ถ้าทำไม่
เล็บดำไม่ใช่อะไร ย้อมผมนี่ ย้อมมันจะลงไปกิน
อืม ถ้างัดเองอะค่ะ ออกได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ออกนี่เจ็บหนักเลยนะคะ
แม่กลัวมันทิ่มลงแม่ดูคลิปหนูอะมันจะเป็นหนองใช่ไหมล่ะมันทิ่มทิ่มมาทิ่มมานะตายวะเอาออกแล้วก็แล้ว
ใช่จ้ะ ถูกต้องค่ะ
จบเลยทีนี้
อ่า เจ็บไหมคะ
อืม
ไม่เจ็บแล้ว โล่งแล้วใช่ไหมคะ
โล่งสบายใจ
ดีใจที่แม่โล่งแม่ไปทะเลวันไหนคะ
แม่จะเช่าไว้สามวันวันที่สามสิบแม่ไปพรุ่งนี้ยี่สิบเก้าแม่จะเอาของไปให้เขา แล้วแม่ก็จะไปก่อนเขาไง
อ๋อ ไปร้านลาบก่อน
ใช่เอาของไป
ร้านลาบพาเพลิน
ใช่
แม่ทำแม่ทำเองด้วยไหมคะ
แต่ก่อนเนี่ยก็สูตรแม่แหละแม่แหละเป็นคนบอกเขาสอนเขาไอ้กุ๊กเป็นกุ๊กอยู่หนึ่งก็น้องชายแม่
อ๋อ แล้วตอนที่ที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
จ้างเขา
ที่คอนโดพลัสซื้อไป
เออ
เออแม่อยู่นั่นด้วยไหมคะ
แม่ก็ชอบไปอุดหนุนเฉยๆแม่ไม่ได้ไปอะไรกับเขาปล่อยให้ลูกเขาทำกันเองอะนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ที่นู่นได้ดีกว่าเด้
คนเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ยังไม่ถึงเดือนเลยเนาะกำไรมันก็ได้ฟันไปสักล้านเจ็ดแล้ว
ว้าวไป หนูเลิกทำเล็บก่อนนะคะ หนูจะไปเปิดร้าน.